เรื่องบาปเรื่องคืนหอดครับ สดๆ จากพี่สุสายใยนะครับ
แต่กระป๋องหัวใจบ่ได้เลย และคิดฮอดน้องผู้ชายเว้า
เสียงเนาะ
แล้วผัวเขามาเว้าใส่ มันกะหัวใจของเจ้าของน้อบ่ได้ บาปไม่ตายกับเจ้าแฟนเขา
โหลดได้ไหม ของอะไร
แกก็ซ่าเลยนะ
ครึ่งชั่วโมง
<laughs>
โอ้พี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งกำลังเดิน เร็ว พี่น้องกำลังไหลมากครับพี่น้องโอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจ อุ๋งอิ๋งกำลังเดินทางมาจากอุดรนะครับ แม่นครับ หาหมองนางเด้อหาหมองนาง
ได้แล้วครับ หน้าเวทีนี่นะครับ
แต่ข่อยก็ยังไม่หมองอยู่อยู่ ข่อยก็ยังง่อยอยู่อยู่ หลาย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 
แม่ เสียงคอมเสียงคอมบอลเสียบได้ไหม แม่เสียบเสียงคอมไปนะ
ป๊าดพี่น้องคนเป็นหมื่นแล้วครับ อะไรอะ <laughs> โอ้ ฮะ เพจหยัง เดี๋ยวลงไปหาถ่ายคลิปกันแป๊บหนึ่ง พี่น้องครับโอ้ย หลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายนะครับ ร้องเพลงหยังมื้อนี้ ร้องเพลงหยังมื้อนี้ ไหวบ่มื้อนี้ไหวบ่มื้อนี้
อันไหนครับ <laughs>
ฮะ
ร้องเพลงบ่ครับ
คือว่าอันแม่มาหมู่บ้าน
อ๋อแม่นครับเมื่อวานแม่เลามาครับเล่นให้แม่เลาเบิ่งครับเล่นอยู่บ้านเจ้าของ
เลาว่าจั่งใดเลาปลื้มบ่
เลาก็บ่มีหยังหลายครับก็เขาก็
เอายืนอยู่นี่ยืนนี่ หนึ่งสอง โอเค ไป เดี๋ยวเจ้าภาพก็มาเปิดงานนะครับ ตอนนี้ทดสอบเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเจ้าภาพมาเปิดงานนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม ออกทางพูดก็ได้ ออกทางพูดก็ได้ ส่งซิกกันเลยนะ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดี